สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
เสร็จกี่โมงนะ
ใช่จะสั่งซ้ำ
หนูเหรอไม่รู้อ่ะ
เนี่ย
แล้วพี่พีพรุ่งนี้พี่พีไปไหนอ่ะ
ดูสถานะออเดอร์ตอนนี้
พรุ่งนี้ไปเกษมราษฎร์
นี่ไง
อืม
พ่อสั่งไปแล้วกำลังรอชำระเงินรอ
ฉะเชิงเทราแล้วก็ไปวิ่งกับหนูตอนบ่ายอ่ะ
เออก็ชำระไม่ได้
แล้วแล้วพี่พีใจตั้งแต่กี่โมงเช้าไหม
อันนี้ดำเนินการต่อเอาอันนี้ก่อน
ฉะเชิงเทราเหรอ
เออ
ไปถึงที่นู่นสิบโมง
เนี่ยว่ามันใช้ไม่ได้
บอกว่าอะไร
ก็ไม่เช้านะก็แค่ตรง
เนี่ย
คุณตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตอ่า
นี้เอง
เขาออกจากบ้านแปดโมงครึ่งอ่ะ
อันนี้ขอโทษนะพ่อ
อืม
แล้วพี่พีจะไปกับหนูไหม
พ่อเปิดเน็ตก่อน
เปิด
แต่ว่าไปมันก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกแต่ว่าหนูไป
วันไหนพรุ่งนี้หรือวันนี้
เนี่ย
ไลฟ์แต่ว่า
โอเค
มันเปิดอยู่
อยากให้พี่พีไปด้วย
แต่ว่ายังเข้ากับสตอไม่ได้เราต้อง
วันนี้เหรอ
อืม
เข้าคำสั่งนี้
ตารางเป็นยังไงส่งให้ดูหน่อยจี
ต้องถามคิวอ่ะ
ไม่ได้
แต่ว่า
คุณทำรายการเกินแล้วถ้ากำหนดกรุณาลองมา
ช่างไหนนะมาแต่งนอนสี่โมง
โอ้เลิกสั่งแล้วมั้ง
อ่า
เปลี่ยนที่สั่งเลย
แล้วหนูก็ไลฟ์ไปแล้วหนูก็นั่งคุยกับพี่พีอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
นะ เอาอันเก่านะฮะ
อ่า
บุ๋มไลฟ์ไม่ได้แล้วเพราะผมตา
เนี่ย ดำเนิน
ช่วง
เจ็บ
การต่อ
นี้หนูตาเจ็บจริงๆหนูแสบตามากหนูต้องหยอดตาอะไรก็ไม่รู้น่ะ
อ่าชำระเงิน แต่ชำระถูก
ตาหนูแห้งมากเลยอะ
บุ๋มต้องนอน
คุณ
บุ๋มต้องนอนแล้ว
ทำรายการเกินแล้วที่กำหนด
อยากให้คิวส่งตารางให้
มันก็ออกมันก็ลบก่อนลบออเดอ
อืม
ได้ไหม
ร์ก่อนพ่อขอโทษ
ตัวเองเหรอ
ได้ค่ะ
แล้วพี่จะมาพี่จะนอนเหรอบุ๋มขายของนะบุ๋มต้องหาตังค์
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อโทรหาอืม
ยกเลิกออเดอร์ก่อนแล้วสั่งใหม่
บุ๋มรวยแล้วบุ๋มต้องดูแลผี
ยกเลิกออเดอร์แล้วเราขอทำการยกเลิกดีขึ้น
หนูดูแลพี่ได้ทั้งชีวิตเลย เหรอวะ
อืม
ต้องเปิดให้ขอโทษ ยกเลิกอันนี้เริ่มใหม่
<coughs> คิววันนี้เป็นยังไงบ้าง คิววันนี้เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวดูคำสั่งซื้อก่อน อ่าเท่ากับยังไม่สำเร็จนะเมื่อกี้แต่สำเร็จแล้วเริ่มใหม่
หนูลาเต้เดินไม่ได้เพราะว่าโอ้
เอานี่สั่งใหม่ใช่ไหม
ไอ หมอนรองกระดูกมันแตก
เริ่มสั่งใหม่ค่ะ
เอา
อืม
เฮ้ย แล้วไงต่ออะทำไงอะ
ก็มีกินยาหรือผ่าตัดมีอยู่สองอย่าง
หมาใหญ่ก็เป็นอย่างเงี้ย
เอ้ามันก็ขึ้นมาอันเก่านั่นแหละตะกร้าเก่าร้อยสองบาท
พี่พีหนูแสบตาจริงๆอะเนี่ยหนูต้องหยอดยาอะไรอะ
พอกดพอกดเข้าไปปุ๊บแล้วเข้านี่เลย
มันให้ตามันแห้งแบบแห้งจนหยอดน้ำตาเทียมมันไม่
ตะกร้ามันอยู่ในตะกร้าพ่อ
น้ำตาเทียมเลยครับ
มันไม่หายอะมันแสบตา
มันออกก่อน มันติดออกก่อนนะ
อืม
ปิดไฟปิดไฟไลฟ์สิ
เมื่อกี้ก็ออกไปแล้ว
ตะกร้าของฉัน
วันนี้ก็ไม่ได้เปิดไฟแล้วว่าแสบตามากเลย
มันมีสองอยู่โจ๊กหมูอ่าไหนลองสั่งในสองอันนี้ใช่ไหม
โอ้ หนูไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์อยู่แล้วหนูหยอดน้ำตาเทียมแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ไลฟ์ปกติ
ตัวหมูเนี่ยคือตัวหมู
นี่นะครับ
นี่ยังปิดไฟอยู่
ไฟแบบห้องก็หาย
ได้
ตัวที่ไหน ได้ละ
โอเคพี่พีทไปเดี๋ยวหนูทำงานก่อนนะ
เด้งเป็นสี่
อ่า
โอเค
แล้วพี่จะหลับเหรอ
โอเคก่อนห้าโมง
ไม่
ได้
พี่ตอนแรกจะถามผมว่าผมทำอะไรแผนการวันนี้
ก็คือสี่โมง
พี่มาเที่ยวเล่นบ้านบุ๋มไง
สี่โมงก็ไปเนี่ยอันนี้สี่โมง
ฮะ
พี่ก็อยู่กับบุ๋มพี่ก็มาเที่ยวเล่นบ้านบุ๋มไง
แล้วจะเข้ามาอีกว่าสี่โมง
ก็เข้ามา
บุ๋มทำงานเย็นหรือบุ๋มทำงานตอนนี้กันแน่คะ
แล้วเราสั่งได้แล้ว แล้วก็เหลือ
ตอนนี้ก็ไลฟ์ไงตอนเย็นก็ทาก็ไปก็นี่ไงก็ไปไลฟ์ไง
แล้วก็
เอาออกไปข้างนอกกันไหม
ได้
อืม ไม่ได้
สามร้อย
ข้างนอกไม่ได้ไม่ทัน
อันนี้เรียบร้อยค่ะ
อืม โอเค
แล้วนี่พี่พียังไงต่อ
ส่งตารางมาก่อน
โอเคแค่นี้นะ
จ้า